ส่วน <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็น สามสาวนักขับ นะครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงเนาะ เอา เอาหน้ากากอะไรไหมยืนห่างๆกันหน่อยได้ไหมอ่ายืนห่างก่อนอ่ะ อ่า อันนี้ชื่ออ่าแนะนำตัวหน่อยมาจากไหนครับ ชาติมีแต่
ขับรถสัญจ
อ่าวันนี้มาเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างบรรยากาศการเรียนวันแรกกับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
รอ้ายไม่ง่วงนอนคิดถึงผมดำมาฟังอ้ายจากคำ
มีความมั่นใจไหมวันเนี้ย
คิดถึงผมดำอ้ายไม่ง่วงนอน
วันนี้จะสอบนะวันนี้นะอ่า อ่าอันนี้สาวคนที่หนึ่งคนที่สอง
ขับรถเทรลเลอร์หรือรถยนต์ล่องไปสัญจร
เออมาจาก มาจาก
กลับมาถึงบ้านเสียก่อน
อ่าชาใจสามสาวนะครับ
แล้วกินอาหารอาบน้ำสบา
คนนี้จะตัวเล็กสุดเลยนะชื่ออะไรจ๊ะ
ยในใจของอายเป็นลูกผู้ชายต้องถือศีลห้า
อ่าตัวเล็กแต่ใจสู้เนาะ อ่าเพราะฉะนั้น ความมั่นใจเวลาเราขับรถเนาะอืมเราได้รับการฝึกฝนไปแล้วต้องต้องต้องขับให้ได้เนาะต้องขับให้ได้เนาะ
เพื่อเป็นพุทธบู ชา คนมีศีลห้าไทยเจร
ก็หวังว่าทุกคนได้รับบรรยากาศการเรียนเนาะ ครูสอนเป็นไงบ้างคิรูคุณครูสอนเป็นไงบ้าง
ญ เมื่อก่อนจะนอนสวดมนต์ขอพรแล
เออเขาน่ารักเนาะ
้วเปล่งวาจาทุกท่านที่มี
ครู อะไรนะครูเบิร์ต
ศีลห้า
เออครูเบิร์ตเนาะนะทุกคนพอดีอาจารย์ก็
กรวดน้ำเมตตาแล้วแผ่ส่วนบุญ
ก็จะมามาเสริมเรื่องเรื่องการติวเรื่องเทคนิคอะไรให้ด้วยเนาะ
ตื่นขึ้นก็ไป
อ่าวันนี้เราจะเป็นการทดสอบ
โชเฟอร์เมืองไทยต้องไปทั่วลา
สอบจริงวันนี้นะ อ่าโอเคนะเอาสั้นๆก่อนแค่นี้เนาะเดี๋ยวตอนที่เราสอบจะมาถ่ายทำอีกทีนึงเนาะ
เงินเดือนที่พี่ หามา เก็บออมน้องจ้าปากธนาคา
โอเคจ้ะ อ่าสวัสดีครับวันนี้
ร เรามีกองทุนชีวิตไม่วุ่นส่งให้ลูกเรียน
เป็นบรรยากาศในการ
ความประมาทเราไม่ใช่เพื่อนเก็บออมทุกเดือนแล้วสุขสบา
สอน นะครับ ทั้ง ทั้งรถ อ่าบรรทุกลากจูงนะครับอันนี้นักเรียน
ย ขอบคุณขอบใจโชเฟอร์เมืองไทย
ทำการฝึกซ้อมกันอยู่
หัวใจพอเพียง
วันนี้มีนักเรียนรถบรรทุก
ขอบคุณขอบใจ ทุกเรื่องโชเฟอร์พอเพียงขับรถก็
นะทั้ง ทั้งสุภาพสตรีทั้งสุภาพบุรุษนะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะอันนี้เป็นบรรยากาศ
ดี จากกันน้องจ้าไปส่งสินค้าพี่คงปลอดภัย
ของรถบรรทุก รถบรรทุก ประเภทที่สองนะครับ
น้องอยู่ทางบ้านจงอวยพรให้
อันนี้ตอนนี้ กำลัง
โชเฟอร์เมืองไทย
ทดสอบนักเรียนโดยอาจารัย์วิทยา
ห วใจ พอเพี
กำลังเทรนนักเรียนอยู่ซึ่งเป็นนักเรียน นักขับผู้หญิงนะครับกำลังฝึกท่าถอยให้อยู่
ยง
นะครับส่วนส่วนมุมนี้ก็จะเป็น บรรยากาศสนามแล้วก็เป็นรถ รถบรรทุกลากจูง นะครับอันนี้คือบรรยากาศในการในสนามกำลังฝึก นะครับอันนี้ก็เป็นรถ บรรทุกลากจูงนะครับ กำลังถอยเข้ามุม เก้าสิบองศา
ขอบคุณขอบใจโชเฟอร์เมืองไทย
อาจารย์ก็จะสอน ท่าถอยให้นะครับ
หัวใจพอเพียงขอบคุณขอบใจ
ซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานที่จะต้องมีถึงจะขับ ขับจริง
ทุกเรื่องโชเฟอร์พอเพียงขับรถก็
ส่วน ฝั่งนี้จะเป็นรถ รถประเภทที่สองรถสิบล้อนะครับ
ดี จากกันน้องจ้าไปส่งสินค้าพี่คงปลอดภัย
โดยอาจารย์วิทยา กำลังติวให้นักเรียน ก็เป็นท่าถอยเข้า
น้องอยู่ทางบ้านจงอวยพรให้
ช่องว่างด้านซ้าย สิบห้าองศา
โชเฟอร์เมืองไทย
นี่บรรยากาศการเรียนก็จะมีสนาม
หัวใจ พอเพี
มีพื้นที่ นะครับ
ยง
พื้นที่ในการฝึก ฝึกสนามจริงนะครับบรรยากาศ การฝึกการเรียนการสอน ก็สั้นๆเนาะวันนี้เนาะ